สวัสดีครับผม สวัสดีทุกๆท่านด้วยนะครับผม ตอนนี้นะครับเจอยู่ที่จังหวัดนครพนมของเรานะครับผม นี่นะครับ ด้านหลังเจนะก็จะเป็นนี่ตระกูลมอนสเตอร่าทุกคน แล้วก็จะมีฟิโลเดนดอนด้วยนะ เป็นพวกพลูจีบ แล้วก็ฟิโลหูช้างนะทุกคน นี่นะครับผมเจก็ได้มาเที่ยวพักผ่อนที่นี่เนาะ แล้วก็จะพาทุกคนมาดูนะครับว่าสวนที่นี่นะครับตั้งอยู่ที่ไหนอะไรยังไงบ้างนะครับ ของในจังหวัดนครพนมนะครับผม มาเดี๋ยวเจพาไปดูเลยนะครับผม สวัสดีครับผมสวัสดีด้วยนะครับผม
สวัสดี ค่ะ
อันนี้นะครับเราก็มาอยู่กับพี่เขานะครับผมอ่ะเดี๋ยวเรามาถามพี่เขาก่อนนะครับ ว่าพี่เขาชื่ออะไรนะครับอ่ะเดี๋ยวสวัสดีพี่หนึ่งรอบครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
พี่ชื่อพี่อะไรครับ
พี่หนูนินค่ะ
พี่หนูนินนะครับผม อันนี้พี่อยู่ที่นี่พี่มีหน้าที่ทำอะไรหรือจัดการอะไรยังไงบ้างครับ กับสวนนี้หรือเจ้าของสวนหรืออะไรไงครับผม
ค่ะ
อ่า
คือมีหน้าที่ดูแลต้นไม้แล้วก็ที่ว่าอยากให้ต้นไม้สวยอะไรพวกนี้นะเรามีวิธีคือหนึ่งเราใส่ปุ๋ยปุ๋ยมันจะมีปุ๋ยของมันอยู่แล้วนะปุ๋ยต้นไม้นะคะเนาะ
ครับผม ครับ
แล้วก็ให้ให้มันเติบโตใหญ่เพราะว่าต้นไม้ต้นนี้ชอบน้ำชอบน้ำแต่
ครับผม
ก็ไม่ชอบมากที่ถ้าถ้าเราเอาไปอยู่ในร่มอะไรประดับบ้านอะไรพวกนี้นะ
ครับ
มันจะชอบแบบว่าอยู่ในร่มเนาะต้นไม้เป็นไม้ฟอกอากาศอยู่แล้วนะคะ
ครับ ครับผม
ต้นต้นนี้เป็นต้นที่ว่าบางบางร้านเขาบางมีร้านอะไรนะกาแฟอะไรพวกนี้เขาจะเอาไปประดับค่ะ
พวกคาเฟ่เนาะอ่ะ
พวกคาเฟ่อะไรเขาจะเอาไปประดับประดับร้าน
ครับผม ประดับบ้านแต่งบ้านแต่งร้านโน่นแล้วก็ประดับสวนเนาะทุกคนเพราะมันเป็นไม้ใหญ่อย่างเงี้ย
แต่งบ้านแต่ง จ้า
เราสามารถแบบไปเกาะหลักทำขึ้นเสาได้อะไรเงี้ยได้เนาะอันนี้สวนนี่อยู่ที่ไหนอะไรไงครับพี่
ส่วนนี้อยู่ชื่อสวนชะเอมค่ะ
สวนสวนชะเอมมอนสเตอร่าครับผม
สวน มอนสเตล่าอยู่ที่ตำบลลำมะลาดค่ะ
ครับผม
ทางออกมาติดกับถนนใหญ่
ครับผม
ออกจากลำมะลาดมาประมาณหนึ่งโลหรือว่าสองโลเนี่ยประมาณนี้นะคะ
ครับผมอำเภอเมืองนะครับผม
อำเภอท่าอุเทนค่ะตอนนี้
อำเภอท่าอุเทนเนาะอ๋อขึ้นอำเภอท่าอุเทน
จะอำเภอท่าอุเทนค่ะ
ครับ
ออกมาติดถนนใหญ่ยังไม่ถึงบ้านเนินบ่อทองนะคะ ประมาณเจ็ดร้อยเมตรถึงบ้านเนินบ่อทองค่ะ
ครับผม
แต่ว่าออกจากถนนใหญ่ก็เจอสวนมอนสเตอร่าใจแอนของสวนชะเอมแล้วค่ะ
ครับผม ครับผมสามารถเข้ามาเยี่ยมชมหรือเข้ามาดูในสวนนี้ได้ไหมครับ ปกติ
ได้ค่ะเผื่อว่ามีลูกค้าหรือว่าจะมาเยี่ยมชมสวนก็แวะมาชมได้เลยค่ะ
เข้ามาได้เลยนะครับผม ครับ ครับผม อันนี้เดี๋ยวขอเบอร์โทรติดต่อส่วนหน่อยครับเผื่อแบบมีคนอยากเข้ามาดูอยากเข้ามาสั่งซื้อนี่เขาจะได้โทรติดต่อพี่ครับผม
จ้าเบอร์โทรติดต่อค่ะ
ครับผม
ศูนย์หกสามศูนย์หนึ่งเจ็ดศูนย์สี่ห้าแปดค่ะเบอร์โทรติดต่อเพราะว่า
ครับผม เบอร์นี้ add ไลน์ได้ไหมครับ
ได้ค่ะเบอร์นี้
เบอร์นี้ add ไลน์ได้เลยนะครับผม
add ไลน์ได้ค่ะ
อันนี้เห็นที่สวนนะ ส่วนมากจะเป็นแบบว่าเออมอนสเตอร่านะซะส่วนใหญ่พี่คือมีหลายขนาดหลายไซส์มากเลย แล้วก็เห็นมีพวกฟิโลด้วยเนาะเป็นตระกูลฟิโลมีพวกหูช้างมีภูจีบอะไรเงี้ย
จ้า ก็
โอ้คือแบบเลี้ยงได้ใหญ่โตมากเลย
ต้นไทรใบสักอะไรพวกนี้มีค่ะต้น
อ๋อครับผม
ต้นไทรใบสักกับอย่างอินเดียดำอืม
ก็คือส่วนนี้จะเน้นเป็นไม้ฟอกอากาศเนาะพี่เนาะจะเน้นเป็นไม้ฟอกอากาศเลยคือเป็นไม้ที่เลี้ยงง่ายทุกคน
จ้า
คือแบบว่าเราแค่แบบดูแลรดน้ำเอ่อหนึ่งวันหนึ่งวันหนึ่งครั้งอะไรงี้สองถึงสามวันครั้งก็ได้
หรือว่า อืมหรือว่าสองวันครั้งก็ได้ค่ะ
คือวิธีการเลี้ยงดูแลคือง่าย อันนี้ก็คือจะเป็นแตกต่างจากไม้ด่างนะทุกคน ก็คือเขาจะมีด่างนะพวกนี้ อ่าแต่เนี้ยคือจะเป็นตัวเขียว อันนี้คือจะเป็นตัวพูดง่ายๆเลยว่า
จ้า
ถ้าเกิดว่าใครอยากเรียนต้นไม้เนี่ยคือเป็นตัวพื้นฐานของเขาเลยนะ นี่อ่ะเดี๋ยวเราให้พี่นะครับ พามาดูด้วยเลยว่ามอนสเตอร่านะที่พี่เขามีเนี่ยแบบว่ามีไซส์แบบไหนราคาอะไรยังไงบ้าง แล้วก็วิธีการเลี้ยงดูแลอะไรยังไงบ้างเนาะอ่ะเดี๋ยวเราไปเห็นโซนทางนู้นนะว่าเป็นโซนเล็กๆก่อนเนาะพี่เนาะอ่ะโซนอนุบาลนะกันอ่ะอ่ะเดี๋ยวพามาให้พี่เขาพามาดูอ่ะนี่นะครับผมอันนี้ผมเห็นแบบว่าเป็นไซส์เล็กรองลงมาเนอะอันนี้ใส่ใส่ถุงเนาะพี่ใส่ถุงสีดำอันนี้ไซส์นี้นี่ประมาณกี่เดือนครับผมนี่
จ้า จ้า ไซส์นี่ประมาณ หกเดือนแล้วค่ะตัวนี้
อุ้ยประมาณหกเดือนแล้วเนาะ
หกเดือนแล้วค่ะ
อันนี้เป็นไม้เมล็ดหรือว่าเป็นไม้ท่อนที่ทำจำนวนครับ
เป็นตัวนี้เป็นไม้เมล็ดค่ะถ้าแต่
อุ้ยไม้เมล็ดก็คือโตช้าเลยนะพี่
ชาโตช้าแต่
ครับ
พวกนี้จะเป็นไม้ท่อน
อ๋อถ้าจะอยู่ในกระถางเป็นไม้ท่อนเป็นวางข้อเนาะ
วางข้อ จ้ะ วางข้อจะเป็นไม้ท่อนท่อน
ครับผม
จะโตเร็วค่ะตัวนี้
ครับผม อูไม้เมล็ด บอกเลยว่าเมล็ดโตช้านะทุกคนไม่ได้โตไวนะนี่ นี่โอ้โห อันนี้ผสมเองด้วยใช่ไหมครับ
จ้ะผสมเองเพาะเองด้วยค่ะตัวนี้
นี่ผสมเองด้วย ถ้าแบบเนี้ยครับ สมมติอยาก อยากได้แบบไซส์เล็กๆแบบเนี้ยครับ อย่างเงี้ยจะอยู่ที่ราคาเท่าไหร่ครับนี่ โอ้โหนี่คือรากนี่ติดเลยเนาะ
ตัวนี้ ติดแล้วค่ะ
<laughs> อ่ะเดี๋ยวเจลองยกให้ดูก่อนเนาะนี่
อ่า
อ่านี่ไซส์เล็กๆแบบเนี้ยทุกคน แบบถุงแบบนี้นี่ ถ้ามีคนอยากได้นี่ส่งหรือว่าราคาปลีกราคาส่งนี่อะไรไงครับผม
ราคาปลีกราคาส่งนะคะถ้าถ้าถ้าไซส์เล็กแบบนี้น่ะก็คือส่งได้อยู่ประมาณแปดสิบบาท
ครับ แปดสิบบาทนะครับผม อ่า ก็คือส่งจำนวนเนาะพี่เนาะ
แปดสิบบาท ส่งจำนวนค่ะ
ถ้าสมมติอย่างห้าสิบต้นขึ้นไปนี่ราคาส่งต่อต้นประมาณเท่าไหร่ครับ
ก็ ราคาส่งต่อต้นถ้าห้าสิบต้นขึ้นไปมันก็มีอีกราคา
อีกเรทราคาหนึ่งเนาะ
ก็อีกเรทราคาหนึ่งคือ
ครับผม ลองสอบถามมาได้เนาะพี่เนาะ
จะลอง
ว่าแบบอยากได้กี่ต้นไซส์ไหนพันธุ์ไหนเนาะ
จะ
อันนี้ถ้าแบบว่าเล็กๆนี่เราต้องเลี้ยงยังไงก่อนพี่คือ การให้น้ำให้ปุ๋ยนี่ต้องเลี้ยงยังไงก่อนเล็ก
เล็ก มันก็เลี้ยงธรรมดาของต้นใหญ่เหมือนกันนั่นแหละค่ะเราก็มีปุ๋ยแล้วก็ปีปุ๋ยลงหรือว่าเรา
ครับผม
ขั้นตอนแรกที่เราจะเลี้ยงนั้นเราต้องเอาไปลงกระถางใหม่ก็ได้อยู่ในถุงนะแล้ว
ครับผม ครับผมจริงๆเขาอัพกระถางได้แล้วเนาะ
อืม จ้าเขาเอากระถางได้แล้วค่ะตัวนี้แต่ว่ายังไม่ได้เอาเพราะว่ามันยังเยอะอยู่
เพราะเราทำจำนวนเนาะ
อืม
ครับผม
แล้วเราก็ใส่ปุ๋ยหรือว่ากากมะพร้าวส่วนมากเขากากมะพร้าวกากมะพร้าวแล้วก็มีปุ๋ยของมันปุ๋ย
ครับผม อืมปุ๋ยบำรุงเนาะพี่เนาะ
สูตร ปุ๋ยบำรุงสูตรสิบหกสิบหกอะไรพวกนี้แหละ
ปุ๋ยสุดเสมอเนาะพี่เนาะ
อืมสูตรเสมอ
ครับผม
หยอดลงไปสี่ห้าเม็ดแล้วก็
อืม
โตแล้วก็สวยเองค่ะตัวนี้มันเลี้ยงง่ายค่ะ
เดี๋ยวก็โตแล้วเนาะ อืม เนี่ยนะทุกคนพอโตก็จะเป็นมาแบบเนี้ย อันนี้ใบเขาเริ่มฉีกเนาะพี่เนาะ
จ้ะใบเริ่มสี
นี่ใบเริ่มฉีก อันนี้สวยนะนี่ นี่นะครับผมอ่ะถ้าอย่างเนี้ยพี่เขาที่เขาเรียกว่าราสนิมใช่ไหมพี่
จะราสนิมตัวนี้นะ
อันเนี้ยถ้าขึ้นแบบเนี้ยเรามีวิธีแก้ไงพี่กับมอนสเตอร่า
มอนสเตอร่าตัวนี้ถ้าขึ้นถ้าเป็นราสนิมแล้วเราตัดทิ้งไปเลยค่ะตัดทิ้งไม่ต้องให้มันอืมแต่แต่แต่ถ้าเรามี
ครับผม อ๋อตัดทิ้ง
ยาพ่นอะไรพวกนี้ก็พ่นยาได้
ส่วนมากจะพ่นเป็นยาแบบไหนอะไรไงครับผม
เป็นยาคือยาพ่นนะนะ เราไปซื้อตามร้านอันพวกนี้นะ
แล้วร้านขายอุปกรณ์
อืม อุป
ขายปุ๋ยเนาะ
พวกพวกปุ๋ยนะพวกนี้นะคะอืมมันจะมีหลายตัว
ก็คือมันจะมีหลายตัวเนาะพี่ว่าแบบ หลายยี่ห้อหลายอะไรเราก็ลองดูเนาะ
อืม จ้ะ
นี้ถ้าเกิดอ๋อถ้าเกิดว่าใบเป็นแบบนี้เราต้องตัดทิ้งเนาะถ้าเกิดเราไม่ตัดทิ้งมันจะเป็นลาม
ตัดทิ้ง มันจะลามไปถึงเพื่อน
อ๋อลามใช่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 
อืม มันจะลามเลยค่ะ
ครับผมจริงๆแล้วเขาเกิดจากอะไรล่ะครับราสนิมพวกนี้
ราสนิมนี่เกิดจากที่ว่าเรารดน้ำมันไม่เพียงพอ
อ๋อรดน้ำไม่เพียงพอ
อืมถ้าถ้าเรารดน้ำเพียงพอแล้วมันจะไม่ขึ้นราสนิมมันจะเขียวไปเลยตัวนี้มัน
ครับผม
แต่ถ้าเรารดน้ำไม่เพียงพอแล้วมันจะออกเป็นแบบแพ้แสงนำด้วยนะ
อ๋อ โอ้โหนี่นะครับผมเนี่ยทุกคนแล้วคือแบบว่าพี่เขาแบบแบบอนุบาลทำจำนวนไว้ตรงเนี้ยคือเต็มเลย
ตัวนี้นะ
เนี่ยทุกคนโหเยอะมากทุกคนเนี่ยฝั่งนี้ก็จะคืออีกไซส์หนึ่งนะนี่เดี๋ยวเราพามาดูไซส์แบบ ถัดไปก่อนเนาะเดี๋ยวค่อยมาดูไซส์ใหญ่แบบนี้เนาะพี่เนาะ
จ้า
อ่ะเดี๋ยวเรา เชิญพี่เขามาดูทางนี้เลยนี่ อ่านี่เห็นไหมเนี่ยอย่างตัวเนี้ยคือแบบว่าโอ้ตัวนี้คือแบบข้อมาแล้วนะนี่
เข้ามาฉีกแล้ว
ข้อแบบว่าข้อชิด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 เลย
ฉีกใบแล้วค่ะตั่วนี้นะ
นี ใบฉีกสวยด้วยนะนี่
แต่ตัวนี้เลี้ยงประมาณสองปีแล้วนะคะนี่
ฮะ
สองปีแล้วค่ะตัวนี้
สองปี
สองปีแล้ว
ทำไมเขาเขาเขาโตช้าพี่สองปี
เพราะว่าตัวนี้นะถ้าถ้าโตเร็วมันก็จะแก่มันมันไม่เหมือนดอกไม้ทั่วไปถ้าตัวนี้ถ้ามันจะค่อยๆตัวแล้วมันจะค่อยๆสวยไปเรื่อยๆค่ะตัวนี้นะ
อืม ครับผม
ถ้ามันโตเร็วแล้วมันจะเหมือนดอกไม้อะไรที่มันเหี่ยวแล้วมันก็ทิ้งไปเลยนะแต่ตัวนี้มันจะนานโตแล้วก็สวยไปเรื่อยๆแบบนี้นะถ้าเราประดับห้องอะไรพวกนี้มันจะนานโตแต่ก็ไม่ใช่ว่ามันนานโตแบบว่านั้นนะมันจะ
อ๋อครับ
สวยไปเรื่อยๆนะ
ครับผม
ทุกปีจะแทงหลอดหลอดออกมาก็แตกใบฉีกออกเลย
อื มครับนี่ก็คือหลายไซส์นี่นะนี่ เนี่ยแบบว่าอันนี้ฉีกเริ่มสวยนี่พี่เขาบอกสองปีเลยนะทุกคน
จ้า
เนี่ยโอ้แล้วอย่างไซส์อย่างเงี้ยพี่ประมาณกี่ปีครับนี่
ไซส์นี่ประมาณสามสี่ปีแล้วค่ะไซส์
สามสี่ปีทุกคน
สามสี่ปี
เนี่ยอ่ะกล้องแพนเข้ามาหน่อยครับนี่ ทุกคนดูเนี่ยใบใหญ่นะนี่ ใบใหญ่มากนี่เราใส่กระถางไซส์ประมาณสิบห้านิ้วได้เลยนี่
จ้า
คือแบบว่าใหญ่มาก นี่โอ้โห นี่แล้วเห็นด้านรั้วข้างๆนะพี่เขามีนี่ด้วยนะพี่โลหูช้างเนาะพี่เนาะ
จากพี่โลหูช้าง
นี่ทุกคนจริงๆเขาใบใหญ่ได้อีกนะ เขาใบใหญ่ได้แบบว่าตัวคนได้เลยอ่ะ ใหญ่คุมคนได้อีกนะแต่ว่าเขาต้องขึ้นต้นไม้ใหญ่ต้องขึ้นหลักเขาถึงจะใบใหญ่ นี่โอ้โหทุกคนแบบเยอะมากแล้วแบบนี้พี่พี่ขายไหมครับใหญ่ๆแบบนี้
ขายค่ะ
อุ้ยขายด้วยนะใหญ่มากเลยนะทุกคน
ใหญ่มากค่ะ
นี่
ถ้าราคาที่คือราคาตัวนี้น่ะ มันอัปเดตอยู่ใน
ครับ
ใหญ่ตัวเท่านี้ประมาณห้าร้อยแล้วค่ะตอนนี้
ประมาณห้าอุ้ยราคาดีนะห้าร้อยเองทุกคน
อืม ห้าร้อย
ห้าร้อยเองราคาน่ารักมากเลย
ตอนนี้
นี่โหทุกคนเนี่ยใครอยากได้ก็คือเลือกเลือกเอาได้เลยนะนี่อ่าเนี่ยเราไปดูต้นต่อไปเลยก็คือเนี่ยจะเป็นมอนสเตอร่าที่แบบว่าตอนนี้เขาเริ่มฉีกแล้วเนาะ
เพราะว่าใหญ่มาก
เมื่อกี้แบบว่าค่อยๆแบบฉีกถามว่ามีฉีกแล้วแต่อันเนี้ยเริ่มที่จะเป็นฟอร์มฟอร์มอีกฟอร์มหนึ่งเนาะพี่เนาะ
จ้ะ
นี่โอ้โหนี่ดูดิ นี่สวยมากสวยมากอย่างไซส์เนี้ยพี่ อยู่ที่ราคาเท่าไหร่ครับ
ใช้นี่นะคะ
ครับ
ใช้นี่ถ้าว่า คิดเป็นราคาก็ประมาณสองร้อยตัวนี้
ประมาณสองร้อยบาทเองทุกคน
อืมประมาณสองร้อย
ราคาน่ารักมากเลยสองร้อยบาท นี่ทุกคนแล้วเนี่ยเขาแบบฉีกฉีกเป็นรูแบบนี้แล้วด้วยนะนี่
จ้ะดูสวยมาก
นี่อันนี้ประมาณสองร้อยบาททุกคนเหมือนกันไหมครับทางนี้
จ้ะ
หรือว่าฉีก rate ราคาหนึ่ง
จะเรทราคาหนึ่งเพราะว่าตัวนี้
อ๋อ rate ราคาหนึ่งเพราะว่ามัน
ตามลำดับของ
ฉีกเยอะแล้วน้องเขามีรูชีสขึ้นมาแล้วนี่
จ้ะตามลำดับที่ต้นใหญ่ต้น ต้นใหญ่แบบนี้ขึ้นตามลำดับ
ครับผมนี่นะทุกคนอันนี้ก็จะใหญ่ขึ้นมานะ นี่ใหญ่คือประมาณนี้แล้วนี่
จ้ะ
อันนี้ก็คือฟอร์มใหญ่ขึ้นมา นี่ทุกคนโอ้โหและอย่างถ้าไซส์ใหญ่แบบเนี้ยครับผม
ถ้าไซส์ใหญ่แบบนี้ก็ประมาณสามร้อยถึงสามร้อยห้าสิบค่ะตอนนี้
สามร้อยถึงสามร้อยห้าสิบบาท
จ้ะ
นี่แล้วเวลาขนส่งนี่พี่ขนส่งยังไงส่งไปรษณีย์หรืออะไรยังไงค่าส่งอะไรยังไงบ้างครับผม
จ้ะถ้าถ้าขนส่งก็ส่งไปตามไปรษณีย์หรือว่า
ครับผม
หรือว่าเรามารับเองที่สวนได้อะไรพวกนี้นะคะถ้าว่า
ครับ
เผื่อว่าลูกค้าเออมารับมาดูที่สวนได้ก็มามาดูได้ถ้านั่นก็ส่งไปตามไปรษณีย์ค่ะค่าขนส่งก็คือเรา
ครับ
ก็คิดบวกเข้าไปนั่นแหละค่ะที่
คิดตามจริงเนาะถ้าส่งคิดตามจริง
อืมคิดตามจริงอืม
ถ้าแนะนำนะทุกคนถ้าจะให้ส่งให้ดีอ่ะคือต้นเล็กมันโอเคกว่าไงถ้าเกิดว่าต้นใหญ่อ่ะบางทีอาจจะเกินไงอาจจะเกินไซส์ที่ว่าเขาส่ง
เกินอัตราที่เขาเดิน
ก็แนะนำให้มารับเอาเองดีกว่าเนาะ
อืมจ้า จ้า
ก็คือจะมีทั้งแบบ ถ้าอยากให้เลี้ยงนะเจแนะนำให้เป็นเลี้ยงไซส์นี้นะถ้าก็แต่ว่าต้องขอคนที่มีพื้นที่หน่อยนะนะครับนี่ เนี่ยเพราะว่าเขาใหญ่เขาใหญ่ขึ้นมาแบบนี้
ใหญ่ สวย
นี่โอ้โหสวยมากสวยมาก แข็งแรงมาก
แข็งแรงแล้วค่ะ
เนี่ยสวยแข็งแรงมากคือพี่เขาแบบว่าปลูกลงลงกับดินเลยนะ
ลงดิน
ลงกับแบบพื้นลงเรือนเลยทุกคนแล้วสแลนที่เลี้ยงนี่ก็สแลนประมาณกี่เปอร์เซ็นต์ครับนี่แสง
ตอนนี้ ตอนนี้ประมาณเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ไม่ถึงร้อยอืม
เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ใช่เจรู้สึกว่าค่อนข้างมืดนะค่อนข้างมืดเลยค่อนข้างทึบๆมืดๆเลยแล้วคือใบเขาเขียวเข้มดีด้วยนะ นี่ ถ้าเกิดว่าแสงเยอะใบเขาจะออก
ออก
เขียวอ่อนๆเนาะแต่ถ้าเกิดว่าทึบๆก็จะคือเสียว
เขียวอ่อนๆเขียว
สีแบบว่าสีเขียวเข้มแบบนี้ นี่ทุกคนสวยงามมากนะสวยงามมากเลย แล้วเออที่เขาบอกว่า ฝักมอนสเตอร่านี่กินได้จริงไหมครับ
กินได้เพราะว่าปีนี้พี่ได้กินแล้ว
ปีนี้กินแล้วแล้วมันเป็นยังไงอะครับผลมันหรืออะไรเงี้ย
ผลมันมันก็คล้ายๆกับ อะไรนะถ้าบ้านนอกเรามันก็เรียกว่าเป็น เป็น อะไรนะ เออนั่นแหละกระเดอต้นกระเดอบ้านเฮา
บุก ต้นบุก
เออต้น
ต้นบุก
อะไรนะถ้าแต่ว่าออกมาแล้วมันจะเป็นเม็ดกลิ่นกลิ่นมันหอมๆเหมือนกับ
อ๋อ กินมันหอมๆเรากินดิบได้เลยเหรอครับ
น้อยหนาอะไรพวกนี้น่ะ ไม่ดิบสุกต้อง
หรือต้องกินต้มหรือทำยังไงครับ
ต้องให้มันสุกสุกแล้วเรา เราก็ ปิดออกมาไว้อีกเป็นเดือนนะนะเผื่อมันสุกแล้วเราก็แกะแกะกินเหมือนกินน้อยหนากินอันนั้นแหละ
อืม อ๋อก็คือเหมือนการอบ
อืม
เหมือนการบ่ม
ถ้ามันโตเต็มที่ของมันแล้วเราก็
ครับ
เอาฝักมันออกมาบ่มไว้ประมาณหนึ่งเดือนแล้วค่อยกินกินได้
อืม ครับผมนี่คือเรื่องจริงนะตอนแรกเจก็ไม่รู้ว่าฝักเขากินได้เพราะว่าเหมือนเหมือนมีคนเคยพูดว่า
เออ
เอ้ยฝักเขากินได้นะเจก็ไม่เชื่อเหมือนกันแต่ก็เลยลองถามพี่
เพราะว่ากินได้แล้วปีนี้ปีนี้กินได้กินหนึ่งฝักแล้วสุดต้นนั้นต้นนั้นมันที่ใหญ่ๆนะ
พี่เขาบอกว่าจริงๆกินได้ ต้นไหนต้นไหนพี่เดี๋ยวไปดูว่าที่เขากินฝักแต่ตอนนี้ไม่มีฝักแล้วใช่ไหมพี่
ไม่กำลังเป็น กำลังเป็นดอกเป็นอันนี้นะ
อ๋อ นี่เดี๋ยวเดี๋ยวไปดูเดี๋ยวไปดู
นี่
อ๋อนั่นเหรอพี่
จ้ะ
อุ้ยเราต้องเดี๋ยวต้องต้องเดินเข้าไปดูนะนี่ เพราะเจก็ไม่เคยเห็นเนาะที่เขาบอกว่าเออเขากินได้อะไรเงี้ย
กินได้
ขนาดเราเลี้ยงต้นไม้เองเรายังไม่รู้เลยเดี๋ยวเจเขาเนี่ยเขาไปดูเนาะ
จ้ะ
นี่ อ๋อนี่กล้องเข้ามากล้องเข้ามา
กำลังเป็นกำลังเป็นดอก
นี่ อ๋อนี่เป็นดอกเหรอครับ
จ้ะนั่นแหละเป็นแล้วก็เป็นฝัก
นี่เจก็เพิ่งเคยเห็นในนี่ครั้งแรกเหมือนกันนะเนี่ยของมอนสเตอร่านี่
จ้ะ
นี่
กำลังเป็น
อันนี้เป็นดอกเนาะพี่เป็นดอกเสร็จแล้วเขาจะเป็นฝักเหรอ
จ้ะ จ้ะเป็นดอกแล้วก็เป็นฝักเลย
นี่แม่พี่ฝักเก่าเขา
เออได้แหละ
นี่เขาแห้งไปแล้วเนาะ
แห้ <laughs> งไปแล้ว
นี่เป็นอย่างนี้ฝักแห้งเป็นแบบนี้
เม็ดมันก็แบบนี้แหละ
อันนี้เจ้าไปเพาะต่อนี้ได้ไหมครับ
เพาะได้แต่ว่าตอนนี้มันอาจจะเหี่ยวแล้ว
อ๋อเป็นเมล็ดที่เหี่ยวไปแล้วเนาะ อ๋อก็ยังเพาะขึ้นเนาะพี่ถ้าเป็นแบบนี้
เพาะขึ้นมันจะมีเม็ดของมันอยู่เพาะได้ค่ะตอนนี้เม็ดแบบนี้แหละ
อืม แล้วถ้าเกิดว่าเพาะเราใส่แบบยังไงพีทมอสหรือว่าลงดินปกติได้เลยครับ
ลงดินปกติค่ะลงลงดินปกติเหมือนเราทำสวนทั่วไปหว่านเหมือนเม็ดผักนี่แหละค่ะตอนนี้
อืม อืมเขาเรียกว่าจะอบก่อนก็ได้เนาะหรือจะยังไงก็ได้แล้วนานไหมครับกว่าจะเขาจะขึ้นต้นอ่อน
อืม ไม่นานค่ะ
ประมาณกี่สัปดาห์หรือกี่เดือนครับ
ประมาณ สิบถึงสิบห้าวันนี้มันก็ออกแตกแล้วค่ะ
อ๋อ เหมือนก็เหมือนออกเหมือนถั่วงอกเหมือนอะไรอย่างนี้เลย
แตกออกมาเป็นอืมออกมาแบบนี้แล้ว
อืม
เลี้ยงง่ายปลูกง่ายต้นเนี้ย
ครับผมนี่ทุกคนเนี่ยเพิ่งเคยเห็นเหมือนกันแต่ว่าตัวนี้เลื้อยสวยนะ นี่ตัวนี้เลื้อยสวยนะ
สวยแล้ว
นี่โอ้โห
ตัวนี้ถ้าถ้าถ้าคิดเป็นอายุของเขาก็ประมาณห้าถึงหกเจ็ดปีแล้วนี่
โอ้
เพราะว่าเขาเป็นหมากแล้วประมาณห้าหกเจ็ดปี
ครับ
อายุที่เขา
โอ้ตัวใหญ่มากเลยทุกคนดูดิ ถ้าจริงๆอ่ะเจบอกเลยถ้าเกิดว่าเขาได้ขึ้นหลังนะใบอย่างนี้แน่นอนแต่พอดีเขาเลื้อยลงดินไง
จ้ะ
นี่โอ้โหเนี่ยเพิ่งก็เห็นสามดอกสี่ดอกด้วยเนี่ยเอาโอ้โหสวยงามมากๆเลยอ่ะเดี๋ยวเรามาดูโซนทางด้านนี้กันบ้างเนาะพี่เนาะว่ามีอะไรบ้างนี่ อันไหนอันไหน อ๋อไซส์นี้เหรอ
อ๋อไซส์
อ๋อเดี๋ยวถามไซส์นี้ก่อนใช่ใช่ลืมถามอันนี้ไซส์นี้อย่างนี้ราคาเท่าไหร่ครับนี่
ไซส์นี่แหละที่ว่าพี่ว่ากำลังประมาณสามร้อยห้าสิบถึง
เริ่มต้นที่สามร้อยห้าสิบบาทเนาะนี่
จ้ะ ไซส์ใหญ่ใหญ่ใหญ่นี่แหละประมาณสามร้อยห้าสิบคิดราคาส่งในร้านนี้ถ้าถ้าลูกค้าเขาไปซื้อตามนั้นพวกนี้มันก็ราคานี้มันไม่ได้อยู่แล้วราคานี้ประมาณ
ครับผม อื ม
แปดร้อยถึงพันน่ะนะแต่แต่ตอนนี้เราคิดราคาส่งในสวนจ้ะ
ครับ ครับผม โอเคครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูโซนทางด้านนี้เนาะอันนี้ก็ยังเป็นที่โซนอนุบาลนะส่วนมากจะเป็นโซนที่อนุบาลไว้ก่อนแล้วคือง่ายๆเลยคือทำจำนวนทุกคน
จ้ะ
เนี่ยที่พี่เขาทำจำนวนไว้อยู่เยอะนะเนี่ย นี่แล้วพี่เขาบอกขายออกไปเยอะเหมือนกันนะ
อันนี้เพิ่ง เพิ่งเพิ่งเอาลงดิน
พี่เขาก็ขายออกไปเยอะนะนี่ อีกส่วนหนึ่งคือหมดแล้วแล้วอย่างนี้คือขายไหมครับนี่
ขายอันนี้ขาย
ขายเนาะ อันนี้จะแยกขายเป็นต้นหรือว่ายกกระถางวันนี้ก็ได้
ถ้า ยกกระถางแบบนี้ก็ได้
อ๋อถ้าอย่างกระถางใหญ่ๆนี้เท่าไหร่ครับนี่
กระถางใหญ่ๆนี่ก็ประมาณสองร้อยสองร้อยห้าสิบประมาณนี้
ฮะสองร้อยบาททุกคนต้นเบ้อเร่อเลย แล้วก็ แล้วกระถางหนึ่งคือต้นใหญ่นะ
ต้นใหญ่
ทุกคนต้นใหญ่นะนี่ เอาไปจัดให้เขาเป็นพุ่มเป็นกอสวยมากเลยเอาเบียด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 กันอะ
จ้ะ
จะมีสองตัวนะพี่ตัวด่างกับไม่ด่าง อ่านะตัวตัวธรรมดาเนาะนี่ตัวเขียวแล้วก็จะมีตัวแบบด่างแบบขอบเหลืองแบบนี้อันนี้ก็เป็นฟอกอากาศอีกตัวหนึ่งนะนี่
ใช่ แล้วก็ ฟอกอากาศค่ะแต่นั่นก็ เตี้ยๆแค่ค่ะตรงนั้น
อันนั้นจะเป็นตัวแคะเนาะ
อืม
นี่จริงๆอ่ะอันนี้ทุกคนรู้เปล่าว่าเขาเป็น เขาเป็นต้นไม้เป็นพืชที่ป้องกันสัตว์มีพิษได้
จ้ะ
จริงๆนะเอาไปปลูกตามรั้วตามอะไรเงี้ย พวกตะขาบแมงป่องนี้ไม่ค่อยมาชอบอยู่ไม่ค่อยมากวนนะเจบอกเลยนี่ เขาเป็นสัตว์เอ้ยเขาเป็นแบบต้นไม้แบบไอ้นี้เนาะเอ่อป้องกันสัตว์มีพิษได้เอาไปปลูกตามรั้วตามแนวเนี่ยสวยมากๆนะทุกคนในข้อดีนะทุกคนในห้องนอนก็ปลูกได้หน้าบ้านก็ปลูกได้ไม้แดดก็อยู่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ในร่มก็อยู่ได้ ถ้าเกิดว่าอยู่ในร่มก็แนะนำรดน้ำแบบ สามถึงสี่วันครั้งแล้วกันแล้วก็ไม่ต้องรดเยอะจนแบบว่าน้ำเขาขังไปในกระถางนะระวังรากเน่าก็คือรดพอแห้งๆอ่านี่นะถ้าใครอยากได้ก็ติดต่อสอบถามพี่เขามาได้เลยมีไซส์ใหญ่นี่แล้วก็มาโซนนี้ นี่โซนนี้ก็มีอีกก็จะมีปนๆกับพวกเอ่อ ฟิโลดากอนนะพี่หรือภูจีบของเราโอ้โหแต่ภูจีบก็คือข้อใหญ่มากเลยนะ
จ้ะฟูจิพี่โดด
ต้นใหญ่มากเลยนะจริงๆนะถ้าเกิดอะได้ขึ้นเสานี่ ใบอย่างนี้ได้เลยนะ
สวย
ใช่ทุกคน เอาเรื่องที่เกี่ยวเป็นแบบนี้นี่คืออะไรครับพี่นี่
อันนี้ตรงตรงนี้เป็นมดมดนี่มดเขาตอมกัน
อ๋อมันคือมันใบใหม่แล้วมดเขาไปตอมเนาะเขาเลยเป็นแบบนี้
อืม ก็เลยไม่ได้เอาออกเลยยังไม่ได้เอาออกเพราะว่า
อืม
ยังไม่ได้เดินเข้ามาดูว่ามีมดหรือมดเข้าแล้วมันจะด่างแบบนี้แหละถ้า
อ๋อครับ อันนี้ก็คือเก็บไปทำพันธุ์เนาะทำพันธุ์ขยายพันธุ์ไปเรื่อยๆวางข้อตัดข้ออะไรเงี้ยทุกคน
อืม ทำพันธุ์ขยายพันธุ์ อืม
นี่ ก็ลองมาดูกันได้นะครับผมนี่แล้วก็มีไซส์นี้อีกนี่อุ้ยอันนี้เป็นเป็นไซส์แบบฟอร์มสวยๆเนาะ
จ้า
เป็นฟอร์มแพรๆสวยๆ นี่อ่ะอันนี้คือราคาเท่าไหร่ครับนี่
ตัวนี้ราคาอยู่ประมาณสามร้อย
สามร้อยบาท
จ้า
อุ้ยต้นเบลเลอร์เลยนะทุกคน เนี่ยสามร้อยบาทต้นเบลเลอร์เลย
จ้า
นี่อ่ะเดินมาดูต่อครับนี่ อู้เนี่ยทุกคน เนี่ยอยากเลี้ยงให้ได้แบบนี้แต่บ้านเจไม่มีพื้นที่ไง เนี่ยถ้าแบบโอ้โหเนี่ยทุกคนได้เกาะต้นหมากต้นต้นไม้ใหญ่ๆเนาะเขาจะ เขาสามารถใบใหญ่อะ ปิดตัวเจได้มิดเลยนะจริงๆใบใหญ่ได้เป็นเมตร เขาสวยมากเจบอกเลยเป็นฟิโลหูช้าง อันนี้ลักษณะดอกเขาเหมือนคล้ายๆพวกมอนเตอร่าไหมครับ
ตัวนี้ดอกเขานี่ คล้ายๆกันนั่นแหละค่ะแต่ว่าอืม
แต่ดอกผลมีผลไหมครับ
มีตัวนี้ยังยังไม่ยังไม่เห็นผลเพราะว่าเออเคยเห็นแต่พวกนี้
ยังไม่เคยเห็นผลเนาะ นี่โอ้โห ใหญ่มากทุกคน คือคอเขาเท่าแขนเจอ่ะคอเนี่ยจริงๆเท่าแขนเจเลย แล้วใบคือใหญ่มากเขาจะออกฟอร์มสวยมากทุกคนอยากให้ทุกคนนะ นี่เอาต้นเล็กใช่ไหมเอาไปเกาะต้นไม้ใหญ่อ่ะให้เขาขึ้นแบบขึ้นหลังเนี้ยเกาะเสาอย่างนี้ได้เขาจะโอ้โหแผ่ฟอร์มสวยมาก
ได้ มีต้นเล็กต้นเล็กเลย
เจบอกเลยเนี่ยต้นเล็กก็มีนะเอานี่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 พี่เขาทำแบบว่าทำหลักนี่นี่ไม้มะม่วงมั้งครับนี่
ไม้อะไรไม่จิก
ไม้จิกเนาะอ่ะนี่นะเนี่ยพี่เขาจับขึ้นเสาขึ้นหลักไว้เดี๋ยวมันก็จะไต่ไต่ไต่แล้วแบบใบใหญ่บางคนชอบสงสัยว่าทำไมพี่เลี้ยงไปเลี้ยงมาทำไมใบเล็ก แสดงว่าเราอย่างอย่างแรกคือไม่ได้ใส่หลักให้เขาเพราะเขาเป็นไม้เลื้อยเนาะเขาเป็นไม้เลื้อยเขาต้องทำหลักทำเสาให้เขาเพื่อเขาได้เลื้อยขึ้นไปพอเขาได้เลื้อยแล้วเขาจะใบใหญ่ขึ้นเรื่อยๆทุกคน
นี่เป็นไม้เลย
อันนี้คือเรื่องจริงนะทุกคนนี่ถ้าเกิดว่าเราไปปล่อยตามถามว่าปล่อยตามลงดินน่ะเขาใบใหญ่ได้ไหมเขาใหญ่ได้แต่ว่าจริงๆแล้วเขาต้องขึ้นเขาเป็นไม้เลื้อยขึ้นเหมือนพวกพัวทุกคนตอนแรกๆใบจะเล็กพอโตใบจะใหญ่แล้วฉีกขึ้น
ถ้าเป็น จ้ะ
อ่ะนี่ แล้วมีโซนนี้อีก โอ้คือมีเยอะเยอะมากมอนสเตอร่าบอกเลยใครอยากได้จำนวนทุกคนส่วนนี้แนะนำใครอยู่แถวนครปฐมมาได้เลยหรือว่าแวะมาเที่ยวเนี่ยเข้ามาชมสวนพี่เขาได้เลยแล้วอย่างไซส์แบบนี้เท่าไหร่ครับนี่
ก็ราคาประมาณเดียวกันเลยค่ะตัวนี้ไซส์นี้ค่ะสามร้อยอืม
สามร้อยห้าสิบ อุ้ยสามร้อยห้าสิบบาทนี่เราฉีกแล้วด้วยนะนี่ ทุกคนนี่โอ้นี่นี่แล้วมันจะมีเอ่อวิธีการแยกอีก อย่างหนึ่ง มันจะมีอัลโบ เขาเรียกนะถ้าเป็นมอนสเตอร่าเขาเรียก
อัมโบ
giant หรือจินนี่พี่
ใจแอน
giant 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 เออเป็น giant ก็คือคืออัลโบนะพี่เนาะ
อัมโบใจแอน
ก็คือมันจะข้อยาว
ข้อยาว
ข้อยาวถ้าเป็น
ถ้าเป็นมอนเตอร่ามันจะข้อไม่ไม่ยาว
ตัวมอนสเตอร่าเนี่ย ข้อสั้นข้อชิด
ข้อสั้นอืมแล้วก็
อ่านี่นี่วิธีการแยกนะทุกคน
จะจะเป็นต้นนะถ้า นานเลื่อยนั่นแหละค่ะถ้าถ้าเป็นตัวนี้มันจะเลื่อยเป็นมอนเลื่อยแต่ว่าอัปเปอร์อัปเปอร์มอนเลื่อยแต่แต่ถ้าตัวนี้มันจะไม่เลื่อยเท่าไหร่
อืม ครับผม ใช่ครับ
นานๆสวยมาก นานมากแหละถึงจะเลื่อย <laughs> จ้าข้อสั้น
ใช่ครับเพราะว่าเขาเป็นข้อสั้นเนาะพวกนี้ นี่โหแล้วดูดอกเขาดิ นะนี่ดอกภูจีบนะหรือฟิโลดากอนหรือฟิโลมังกรเรานี่เนาะ
ฟูจิ จ้า
นี่เนี่ยเห็นไหมถ้าพอได้จับขึ้นเสาขึ้นหลักแบบนี้ทุกคนเขาจะใหญ่แผ่แบบนี้เลยผมทำไว้หน้าบ้านสวยมากเลี้ยงจากใบเล็กๆเนี่ยโอ้โหสวยงามมาก
สวย
เนี่ยดูดอกเขานี่สวยมาก นี่ อ่าเรามาดูอีกนะครับก็จะมีโซนทางด้านนี้อีกเนาะนี่ที่เป็น
จ้า
ทำจำนวนไว้อีกก็คือเยอะเนี่ยใครอยากได้ไซส์แบบไหนขนาดแบบไหนติดต่อสอบถามพี่เขาได้เลย
ใช้นี่ประมาณหนึ่งร้อย
ฮะน่ารักหนึ่งร้อยบาท
ประมาณหนึ่งร้อย
นี่ นี่ร้อยเดียวเอง นี่ราคาน่ารัก นี่ แล้วก็จะมีโซนนี้ อันนี้ก็เหมือนน้ำไม่ค่อยถึงน้องเนาะก็จะเหี่ยวๆหน่อย นี่
หยุดปีใหม่หยุดปีใหม่
เนี่ยเขาเขาเขาใช่หยุดปีใหม่ นี่
เพราะว่าเอาเพื่อนเขาออกขายมันก็เลยเหี่ยวปกติเพื่อนมันมันจะสวยมากก็เลยเอา
<laughs> ครับ
มีมีลูกค้าเขามาเหมาก็เลยก็เลยเอาออกไปขาย
ครับผม
ต้องขุดออกขายหมดเลยต้นที่
นี่แล้วก็มีทางด้านนี้เนาะ
จ้ะ
นี่นี่นี่ดากอนฟิโลดากอน นี่ ใหญ่มาก ใหญ่มากนี่ทุกคน
เวลาเขาขึ้นเลื้อยขึ้นเสาแล้วมันจะสวยมาก
ใช่ต้องจับแบบขึ้นเสาขึ้นหลังทุกคนเนี่ยว่าใบใหญ่แล้วนะเนี่ยเดี๋ยวเขาใหญ่ได้อีกเนี่ยของบ้านเจนี่ยาวเท่านี้แล้ว <laughs> ใบเท่านี้แล้วแล้วก็มีที่เขาทำจำนวนนี่ใส่ใส่ดินไปอีกนะนี่ อันนี้เลี้ยงแบบว่าดินธรรมชาติเลยนะทุกคน
จะเลี้ยงแบบธรรมชาติไม่ได้
พี่เขาเลี้ยงในธรรมชาติเขาไม่ได้แบบ ไอ้นี่เลยนะเขาเรียกขูดมะพร้าวมะพร้าวสับมาที่ใส่คือเลี้ยงดิน ข้อดีของไม้เลี้ยงดินอ่ะไม้แข็งแรง บอกเลยนี่ สวยงามมากๆเลยนี่และอย่างแบบเนี้ยครับขายอะไรราคาไงบ้างครับผม
อย่างนี้ก็ประมาณ รุ่นนี้ประมาณสามร้อยห้าสิบสามร้อยเก้าสิบเริ่มต้นจ้า
เริ่มต้นที่สามร้อยห้าสิบ อืมราคาดีมากเลยนะนี่
แต่ถ้ารุ่นนี้ก็ประมาณห้าร้อยถึงหกร้อยแหละ
รุ่นนี้ห้าร้อยถึงหกร้อยบาทเนาะพี่เนาะโอ้โห ใหญ่มากๆใหญ่โตนี่แล้วก็มีทางด้านเนี้ยคือชอบมากเลยที่มันพุ่มแบบนี้สวยงามมากนี่ ราคาเหมือนกันไหมครับนี่
จ้าราคาเหมือนกันค่ะ
ราคาเหมือนกันเนาะนี่ สวยงามมากๆเลยนี่นู่นนู่นไปดูหูช้างพี่เขา เจเขาไปนั่งสมาธิได้เลยนั่นน่ะบอกเลยว่าใบใหญ่มาก นี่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 
ถ้าถ้าใครติดตาม เจ Play Plant ในคลิปของสวน สวนน้องวาวาจะเห็นหูช้าง ต้นใหญ่ๆ
ใช่ หูช้างต้นเนี่ยต้นนั้นแหละของเจเอง <laughs> เนี่ย
ก็คือมา มาจากสวนนี้สั่งไปจากสวนนี้
ใช่เอามาจากสวนเนี้ยแหละทุกคน เนี่ย นี่ เดี๋ยวดูดิ เนี่ยว่าทุกคนว่าแบบเขาใหญ่แล้วนะ
สวยมาก
อันนี้คือแค่น้องๆบอกเลยเขาแบบบิ๊กเบิ้มแบบโอ้แบบอย่างเงี้ยลองเข้าไปดูลองเข้าไปดูในตาม ไอ จี แล้วก็ตามอินเทอร์เน็ตได้ทุกคนที่ฝรั่งเขาชอบเลี้ยงในป่าใหญ่ๆทุกคนป่าชื้นๆเนี่ยคือใบใหญ่มากเจ๊อยากได้มากนี่
จ้า บางทีลูกค้าเขามีสวนหย่อมสวนอะไรพวกนี้เขาจะซื้อไปประดับตามต้นไม้อะไรพวกนี้
ใช่ ใช่แต่ใช้เวลาหน่อยนะทุกคนไม่ใช่ว่าแบบเลี้ยงสามวันสี่วันเดือนหนึ่งแล้วเขาจะแบบใบใหญ่มันต้องใช้เวลา
อันนี้ ใช้เวลาค่ะประมาณสามสามปี
ต้องใช้เวลา นี่สามปีนะเนี่ยก่อนที่จะได้แล้วคิดดูดิทุกคนที่ใบเขาใหญ่เนี่ยขนาดนั้นอ่ะเขาเลี้ยงในป่าคือต้องอายุเท่าไหร่
สามปีแล้วนะสามปี
ถึงจะโตได้ขนาดนั้นใหญ่มาก นี่ อย่างนี้นี่ต้องโอ้โหต้องมารับอย่างเดียวเนาะ
จะรับอย่างเดียว
ต้องมารับอย่างเดียวคือตอนนี้รากเลื้อยออกไปข้างนอกแล้วนอกนอกโรงเรือนไปแล้วว่าราก ใหญ่มากหูนั่นก็ใหญ่มากนี่ แต่ก็เห็นเห็นพี่เขามีนั้นอีกไม้ฟอกอากาศอีกหนึ่งตัวทุกคนนี่เดี๋ยวต้องขออนุญาตเดินเข้าไป นี่ครับ อึ๊บ ใส่ใบสัก แล้วแบบนี้พี่ขายไหมครับนี่
ขายเหมือนกันค่ะใส่ใบสัก
ขายเหมือนกันแต่ว่าพี่ต้องขุดให้เนาะ
ต้องขุดออก
ต้องขุดเนาะหุยไซส์ใหญ่นะแล้วแบบนี้ต้นเท่าไหร่ครับพี่ต้นแบบนี้
ใส่ ช่วงช่วงมันเล็กพี่ก็ขายอยู่สองร้อยห้าสิบแต่ต้นต้นนี้มันใหญ่แล้วก็ประมาณขึ้นไปอีกประมาณสามร้อยห้าสิบถึงสี่ร้อยแล้วอืมเพราะว่ามันใหญ่มาก
ฮะ สามร้อยห้าสิบ ทุกคนถูกมากเริ่มต้นที่สามร้อยห้าสิบนะ
จ้ะ
เริ่มต้นที่สามร้อยห้าสิบบาท ทุกคนต้นใหญ่มาก นี่ทุกคนถ้าเกิด อ่ะสมมตินะใครอยากแบบว่า ได้ไปแล้วก็ไปทำจำนวนเขาทำได้ทุกคนเนี่ยเอาไปตัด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 อย่างนี้ได้เลยนะ
จ้ะ
แบบตัดอย่างนี้ได้เลยทุกคนเนี่ยสมมติเนี่ยตัดเป็นห้าส่วนอย่างเงี้ย หนึ่งต้นมาตัดเป็นห้าส่วนเอาไปชำกระดินเขาก็ขึ้น แต่ชำยอดเขาก็ขึ้นนี่ของเราทำอะไรไปนะล่อรากนะตอน ล่อรากไปตอนตอนกลางต้นเลย นี่ ตอนกลางต้นนี้แล้วก็ รากเต็มเอาเอาอะไรรองนะ
อืม
ล่อรากนะขุยมะพร้าวล่อนี่ตรงนี้แล้วเขารากขึ้นแล้วก็เดี๋ยวจะยกยอดเลย เนี่ยกลับไปน่าจะยกเลยเพราะรากเต็มแล้ว
ยกยอด เออ ได้รักเต็มยกยอดลงได้แล้ว
ทุกคนราคาเริ่มต้นที่สามร้อยห้าสิบบาทแล้วต้นไม่ใช่เล็กนะเจสูงร้อยเจ็ดสิบอ่ะคิดดูดิว่าต้นใหญ่ไม่ใหญ่ อ่ะต้นใหญ่นะบอกเลย นี่ โอ้โห อลังการมากทุกคนแล้วก็จะมีโซนทางด้านโน้นก็จะเป็นพวกหูช้างเนาะพี่เนาะ
จ้ะ
โอ้แล้วก็ตรงโน้นใหญ่มากแต่เข้าไม่ได้คือใจมอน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 สเตอร่าเนาะอ่ะเดี๋ยวเราเดินออกมาเนาะ นี่ ปึ๊บ <coughs> อะไรนะ อ๋อยางอินเดียลืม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 ทุกคน อ่ะเดี๋ยวมาปิดคลิปตรงนี้เลยละกันตรงยางอินเดียเนาะ นี่ นี่ยางอินเดียอุ้ยยางอินเดียก็ต้นใหญ่นะนี่ นี่ไม้ฟอกอากาศอีกหนึ่งตัวทุกคน คนจะนึกถึงคือ มอนสเตอร่าแล้วก็ยางอินเดียอันดับแรกๆเลยทุกคน นี่ใหญ่นะนี่นี่แล้วอย่างนี้ไซส์แบบนี้เท่าไหร่ครับนี่นี่ใส่กระถางให้เลย
ใส่กระถางใช้นี่ก็ประมาณสี่ร้อย
อุ้ยสี่ร้อยบาทราคาน่ารักอีกแล้วอันนี้ครับตอนนี้ต้นใหญ่สุด
อืม สี่ร้อย ถึงสี่ ถึงสี่ร้อยห้าสิบนั่นแหละค่ะประมาณนี้ค่ะ
อุ้ยสี่ร้อยห้าสิบบาททุกคนต้นเบ้อเร่อเลย โอ้โห เราซื้อต้นเล็กๆแค่นี้ก็สามสี่ร้อยแล้วเนาะแบบต้นแค่เนี้ย
เออ นั่นแหละค่ะ
สูงแค่นี้สามสี่ร้อยอันนี้ราคาดีทุกคน เนี่ย
ตอนนี้ไปรษณีย์รับ
แค่สูง
แค่
ไม่เกินร้อยสี่สิบเซน
ร้อยสี่สิบ
อันนี้คือถ้าอยากได้ก็รับเองหรือว่า
มารับเองดีกว่าแนะนำมารับเองดีกว่าผมมันใหญ่ทุกคน เนี่ย ตอนนี้คือสามารถเลี้ยงแดดลอยได้แล้วเนี่ยใหญ่ขนาดเนี้ย
ได้
เลี้ยงร่มก็ได้เลี้ยงแดดลอยก็ได้นี่ จริงๆเขาเป็นไม้แดดทุกคนจริงๆแล้วตามตามธรรมชาติของเขาแล้วนะ
เป็นไม้ได้
ถามว่าเลี้ยงในห้องได้ไหมเลี้ยงได้แต่ว่าต้องให้มีแสง แสงเข้าดีที่สุดทุกคนบางคนคือเลี้ยงไปในห้องปิดมืดร้อยเปอร์เซ็นต์เงี้ยยังไงก็ไม่รอดทุกคนต้นไม้ทุกต้นไม่มีทางรอดแน่นอนเพราะว่าเขาไม่มีแสงให้เขาสังเคราะห์เนาะ นี่โหสี่ร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นทุกคนต้นใหญ่ อันนี้นะครับก็จะมีประมาณนี้นะครับผมสำหรับสวนมอนสเตอร่านะครับที่นครพนมนะครับที่เจได้พามาดูวันนี้นะครับผมอ่าส่วนใครอยากได้นะครับต้นไหน มอนสเตอร่าไม่ว่าจะเป็น มอนสเตอร่าเออยางอินเดียแล้วก็พวกหูช้างไซใบสักนะก็ติดตามเออติดต่อสอบถามพี่เข้ามาได้เลยนะครับผม <coughs> ขออภัยด้วยครับ อ่าเดี๋ยวผมรบกวนพี่นะครับฝาก ชื่อร้านชื่อสวนแล้วก็เบอร์โทรแล้วก็เออที่อยู่ติดต่อได้มาอีกหนึ่งรอบครับผม
ค่ะเพราะว่ามีใครสนใจหรือว่าอะไรก็ มีติดต่อได้ที่สวนชะเอมค่ะตำบลลำมะลาดค่ะอำเภอท่าอุเทนจังหวัดนครพนมเรานี่แหละค่ะ
ครับผม ครับผม
ก็เบอร์โทรติดต่อศูนย์ หก สาม ศูนย์ หนึ่ง เจ็ด ศูนย์ สี่ ห้า แปดค่ะ
ครับผมอันนี้นะครับผมก็ฝากสวนมอนสเตอร่านี้ด้วยนะครับผมสวนชะเอมมอนสเตอร่านะครับผมใครอยากได้นะไปประดับบ้านประดับสวนประดับห้องนอนก็ติดต่อพี่เขามาได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ผมก็ขอบคุณพี่มากๆนะครับผมขอบคุณครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ